ปากมาเลียด้วยเนี่ย โอ๊ยปาก บอกน้องไม่เลียนะ แล้วเนี่ยอยู่ด้วยกันนี้ก็เบียดเขาไปเรื่อยๆนะเบียดเขาจนไปชิดตรง
อืม อืม
เด็กเล็กจะชอบเด็กโตไอ้เจ้านี่ก็จะชอบเล่นกับเด็กที่โตกว่า
<laughs>
ก็เป็น
เอ้าเว้ย
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่
เออไปจับพี่เขา
เบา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  อยากมีเพื่อน
ไอ้เว้ย
เบาเบา เราอะรักเขาเบา น้องอยากมีเพื่อน อุ้ยมาแล้ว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  ไม่จับมันนะคะไม่จับ ไม่เอาลูก สวยไหมสวยไหม สวยไหมคะ ปลาคาร์ปลาคาร์ ปลาคาร์ปลาคาร์
อื้อหือ ตัวซ่า
Morning นะครับ สวัสดีเพื่อนทุกคนฮะ จริงๆวันนี้ก็กะว่าจะหยุดนะ แต่เผอิญว่าน้องหลับ เออ น้องหลับไว อ่าขณะที่ผมอัดคลิปตอนนี้นะครับ คือวันที่ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลาเกือบเกือบสามทุ่ม ผมอัดจากเมืองนนทบุรีนะฮะ <laughs> ไม่ไม่ได้อยู่อุบลนะวันนี้ เออ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะเดินทางกลับจังหวัดอุบลนะครับ ก็มางานแต่ง เพื่อนของแฟนผม เออ แล้วก็ เฮ้ย มารอบนี้คนทักเยอะ เออ แปลกดีนะครับ ปกติไปไหนนี่ไม่ไม่มีใครจำหน้าผมได้ <laughs> เออ เพราะเราไม่ได้โชว์หน้าไง แต่ส่วนใหญ่คือจะทักน้องนะครับ เฮ้ย จำ จำน้องเวลาได้ว่าอย่างนั้น โอเค ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มรายการของเราต่อเลยนะฮะ ก็จากตัวดัชนีเซ็ตนะครับ จริงๆอยู่ในโซนเดิม แล้วก็เป็นจังหวะที่ต้องระวังแล้วล่ะ เพราะว่ามันพักมานานเกินไป จังหวะของการลงมาเล่นในโซนของแนวรับนะครับ มันควรจะกลับขึ้นเลยนะฮะ อันนี้คือคือตามหลักการความเป็นจริงครับ ตัวดัชนีเซ็ตเวลากลับตัวต้องกลับตัวแบบ V shape แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือการพักตัวออกข้าง อ่ะ นานกี่วันนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าวันเนี้ยประมาณสองสัปดาห์ เพราะว่าตรงนี้ก็ตั้งแต่วันที่อะไหรหนึ่งเดือนสิบสอง และแท่งล่าสุดคือวันที่แปดเดือนสิบสองก็ประมาณสองสัปดาห์ใช่ไหมครับ ซึ่งเป็นระยะเวลาที่ผมมองว่าเป็นการพักตัวที่นานเกินไป การพักตัวที่นานเกินไปในลักษณะอย่างนี้นะครับ มีโอกาสสูงมากครับที่จะซึมแล้วก็ ย่อลงต่อ หมายความว่ามันจะหลุดโซนแนวรับตรงนี้ครับ แนวรับตรงนี้คือหนึ่งสามเจ็ดหนึ่งนะฮะ คือจะหลุดหนึ่งสามเจ็ดหนึ่งลงมาเลย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดหลุดหนึ่งสามเจ็ดหนึ่งก็จะมีแนวรับถัดไป อันนี้ชัดเจนมากหนึ่งสามหกหกแต่มุมมองผมคิดว่าไม่อยู่ นะครับ มันต้องมีการหลุดแล้วก็ดึงไส้ คือตัวที่ดีที่สุดนะ คือการหลุดแล้วดึงไส้ทำหน้าตาคล้ายๆกับตัวนี้ครับ หลุดปั๊บ ดึงไส้กลับขึ้นมา เห็นไหมอ่ะอันนี้หลุดลงมานะ หลุดแล้วก็ดึงไส้กลับ ที่ดีที่สุดนะจะเป็นท่านี้ แต่ที่แย่ที่สุดจะเป็นท่านี้ คือแดงเต็มแท่ง คือหลุดหนึ่งสามหกหกแล้วก็ทำแดงเต็มแท่ง ถ้าเกิดออกหน้านี้นะ โอกาสลงต่อสูงมากๆนะครับ ถ้าเกิดหลุด หนึ่งสามหกหกอ่ะเรามาดูต่อดีกว่า มันจะไปถึงไหนได้บ้างนะครับ หนึ่งสามหกหกจะมีแนวรับถัดไปอยู่ประมาณหนึ่งสามสองห้า หนึ่งสามสามศูนย์แล้วกัน อ่ะเอาจำง่ายๆนะครับหนึ่งสามสามศูนย์จะเป็นแนวรับแนวถัดไปครับ สวัสดีเพื่อนทุกคนนะฮะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมกันกับช่อง Money Hero ครับ ในคลิปนี้คือรายการติวเข้มก่อนเทรดนะครับ วันอังคารที่ สิบสอง ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีหุ้นตัวไหน น่าสนใจหรือไม่น่าสนใจเรา เล่าตามความเป็นจริงตรงไปตรงมานะครับ เราเริ่มจากหุ้นที่ต้องพึงระวังก่อนนะครับ อันดับแรกอันนี้ก็คือ เอ เอ ไอ เอ ไอ เนี่ยไม่ใช่ว่าไม่สวยนะ พูดให้เคลียร์ก่อนนะ ไม่ใช่ว่าไม่สวย แต่รอบที่ขึ้นไปตัวล่าสุดเนี่ยถือว่าจบเรียบร้อยแล้วในตัวขึ้นย่อย เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ใครที่กะแบบไม่ทันไม่ทันอันนี้ใช่ไหมแล้วก็กะแบบเฮ้ยย่อมาแล้วฉันจะใส่เนี่ยเออคือรอก่อนก็ได้นะครับ รอให้มันไปทำฐานก่อน ตรงนี้ผมคิดว่าทำไม่ได้หรอก กลัวอย่างเดียวคือมันลงไปทำข้างล่าง ประมาณ สามจุดหก อ่ะอันนี้อันนี้ไม่รู้นะอ่ะพูดตรงๆนะ ไม่รู้จนกว่าจะเกิด price action การกลับตัว เช่น อยู่ดีๆ มีแท่งเขียวยาวลากขึ้นมา หรือเกิดลักษณะของ V shape หรือเกิดการกลับตัวแบบนี้นะครับ ซึ่งไม่รู้ว่าจะออกท่าไหนอ่ะแต่ถ้าเกิดมันกลับตัวเมื่อไหร่ เดี๋ยวมาอัปเดตให้ฟังตอนเช้าเลย อ่ะถ้าผมไม่ไม่หยุดหรือว่าไม่ได้ติดงานงานที่นี่ ไปงานแต่งเพื่อนนะเพราะช่วงนี้คือเทศกาลงานแต่งจริงๆครับ แต่งกันแบบทุกสัปดาห์ทุกอาทิตย์ <laughs> แล้วก็มันก็จะยาวไปจนถึงเดือนกุมภาพันธ์ด้วยมั้งเทศกาลงานแต่งนะอ่ะโอเค ตัวเนี้ยต้องระวังใครมีของต้องเตรียมถอยนะครับแล้วก็ โซนแนวรับที่มันเห็นชัดเจนคือ สามจุดหก แต่ไม่รู้ว่ามันจะมามีการกลับตัวตรงนี้หรือเปล่านะครับ ตัวด้วยตัว อี พี จี อันนี้ไม่สวยจริงๆไม่สวยจริงๆนะคือถือว่าหลุดแนวรับ จริงๆอ่ะมันหลุดมาสองครั้งแล้วนะครับอันนี้คือครั้งแรกเนาะแล้วก็ชุดนี้เป็นครั้งที่สอง มีการดึงกลับก็จริงครับ แต่ว่ามันเป็นแรงดึงกลับของคนที่คิดว่าเฮ้ย เอานะรอบที่แล้วก็เด้งว่ะ แต่รอบนี้ไม่ไม่น่าจะเด้งฮะมันมันน่าจะหลุดลงมาแล้วค่อยเด้งขึ้นมาต่อครับมันไม่เด้งตรงนี้แน่ๆมันน่าจะหลุดฟึบแล้วค่อยปั๊บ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 โอเคนะครับเพราะฉะนั้นเช่นเคยครับ ไม่ควรเข้าไปเก็งกำไรระยะสั้นสำหรับโซนนี้นะแนวรับของเขาอยู่ข้างล่างเลยนะครับประมาณ หกจุดเจ็ดห้า มี downside มากพอสมควรนะ แต่ด้วยเมกาอันนี้ก็ไม่สวยไม่สวยเลยนะครับรอบที่แล้วยังมีแรงดึงกลับรอบนี้ไม่มีเลยลงแบบ เต็มข้อเต็มข้อมากๆแนวรับของเมกานะครับแนวรับถัดไปอยู่โซนประมาณสามสิบเจ็ดแต่ผมคิดว่าไม่น่าจะอยู่นะน่าจะหลุดแล้วก็ลงมาต่อนะครับ แต่ถ้าเกิดเราไปได้แบบ สามสิบสาม สามสิบสี่เนี่ยถือว่าราคาค่อนข้างดีนะดีมากๆตรงนี้ยังไม่ควรเข้าไปเล่นเข้าไปรับนะครับ แล้วก็ตัว บี พี พี บ้านปู Power เนี่ยมันเคยติดสแกนเพราะว่า ได้แท่งนี้ใช่ไหมอ่าการ rejection เนี่ยผมจะบอกไว้เสมอว่าเล่นไม่เกินสามวันนะครับ ปรากฏว่าเล่นได้แค่วันเดียว เออแล้วก็จบเลยนะวันเดียววันที่สองวันที่สามคือหลุดโลเลยแบบนี้จบเกมนะครับไม่สวยแนวรับของเขาอยู่ประมาณสิบสี่บาทแต่มีแนวรับก็จริงครับแต่ไม่จำเป็นต้องไปรับนะ โอเคนะฮะต่อครับ ตัวนี้ก้ำกึ่งครับ คลินิกก้ำกึ่งยังไง เพราะว่าคลินิกเนี่ยถือว่าชนแนวต้านสำคัญสำคัญขนาดไหนล่ะฮะสำคัญที่ขนาดว่าไม่ผ่าน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และครั้งนี้คือครั้งที่หก ทุกครั้งถามว่ามี volume เข้ามา support ไหมมี เนี่ยฮะ เนี่ยฮะ อ่าอันนี้น้อยหน่อยนะครับอันนี้มากหน่อย ทุกครั้งมี volume เข้ามา support แต่ว่านะก็คนส่วนใหญ่นะคำถามคือ ข้างล่างอ่ะเล่นกันไหมก็ไม่เล่นอ่ะ เขาจะมาชอบเล่นกันข้างบนมากกว่าก็ไม่รู้ทำไมนะครับ การที่มาชนในลักษณะอย่างนี้นะครับที่เป็นแนวต้านก่อนหน้านี้คือทิ้งไส้บนตลอดเลยนะ เอาเป็นว่า ใครที่เล่นคลินิกนะ ถ้าเกิดการเคลียร์บนในลักษณะอย่างนี้นะครับ ปั๊บแล้วก็แทงไส้ข้างบน เกิดในลักษณะของ shooting หรืออาจจะไม่ shooting ก็ได้ อันนี้ก็ไม่ใช่ shooting แต่ว่ามีการแทงไส้บนยาวๆแบบนี้ ต้องถอยครับ ถอยแท่งไหน ถอยอีแท่งที่มันทิ้งไส้บนตรงนั้นแหละฮะ หรือจะถอยตั้งแต่แท่งนี้เลยก็ได้ โอเคไหมคำถามคือมันจะไม่มีโอกาสไปต่อหรอครับ มีครับ มีโอกาสไปต่อ แล้วก็ volume เนี่ย ครั้งนี้ถือว่ามาดีมากๆ แต่ก็อยากให้ระวังแล้วกันนะครับ หนึ่งคือไปตั้งแต่มันเกิดการเคลียร์บนเนาะ แล้วก็สอง ถ้ามันหลุด สามสิบเจ็ดจุดสองห้า ก็ต้องถอย แต่ไม่อยากให้ถึงข้อสองเลย เพราะว่ากำไรมันจะหาย เออ อยากให้จบตั้งแต่ข้อแรก เกิดการเคลียร์เมื่อไหร่ก็ ก็ถอยได้เลยนะครับ ถอยที่แท่งนั้นไปเลย โอเคนะครับ ถัดมาจะเป็นชุด กลุ่มหุ้นสวยแล้ว เริ่มจากตัวแรกคือ ซี เอช จี นะครับ ซี เอช จี ตรงนี้กลับตัวชัดเจนมากนะครับ แนวต้านที่ใกล้สุดคือ สาม บาทกับอีก สี่ สตางค์ ก็ไม่มีอะไรมากนะ stop loss สองจุดแปดแปด ต่อด้วย ซี เค นะครับ ซี เค นี่ก็มีการกลับตัวครับ แนวต้านจะอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดสอง โดยประมาณนะครับ stop loss เอาไว้ที่แท่งนี้ก็ได้ครับ เพราะว่ามันเป็นการ run ขึ้นมานะครับ เอาไว้ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ ถัดมาคือ Delta อันนี้ถือว่าน่าสนใจ คือ Delta เนี่ย โดยปกติแล้วนะ การอ่านการกลับตัวของ Delta แทบจะไม่พลาดเลยนะถ้าเกิดใคร ใครดูผมย้อนหลังมานะ เวลาวิเคราะห์ Delta คือ Delta มันมันอ่านค่าค่อนข้างง่ายนะครับ ทีนี้ตัวนี้เนี่ยถือว่ามีการกลับตัวนะครับ เกิด pattern ขึ้นพักทะลุ วาง stop loss ที่ เจ็ดสิบห้าจุดเจ็ดห้า โอ้โหสวยมาก เจ็ดห้าจุดเจ็ดห้า stop loss ตรงนี้ได้เลยนะครับ การกลับตัวชุดนี้นะครับ หวังการขึ้นไปชนแนวต้านที่ประมาณ แปดสิบหก บาท ก็ถือว่ามีมี upside อยู่ระดับหนึ่งแล้วกัน ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อด้วย ดี ที Zen อันนี้สวยมากนะ ดี ที Zen เนี่ยมีการพักออกข้าง ตัวนี้บอกเลยว่าใช้ระยะเวลาในการพักที่นานนานจริงๆ แต่ก็คุ้มค่าครับ เขาเด้งขึ้นมาแล้วก็ไปพักโซนบนต่อ อ่า ตรงนี้น่าลุ้นต่อนะครับ แต่ว่าอยากจะให้วาง stop loss ไปที่ หนึ่งจุดสี่สอง หรือถ้าเกิดมีการยก ยก low ขึ้นไปเรื่อยๆ ก็ ยก stop loss ขึ้นไปตามนะ ตัวนี้น่าจะ run ได้นะครับ แนวต้านของเขาจะอยู่ที่ หนึ่งจุดหกหก แล้วก็หุ้นมหาชนเนาะ คนถามมาเยอะ เจ มาร์ท เจ เอ็ม ที นะครับ เวลาที่เราวิเคราะห์ เจ มาร์ท เจ เอ็ม ที เนี่ย เราจะบอกว่า เฮ้ย โซนนี้แหละ คือโซนในการเก็บของ เออ อันนี้มาแล้วนะครับ ใครที่เก็บของตรงนี้นะ แท่งนี้ take profit ได้เลยนะ โอเคไหม แบบสวยมากนะฮะ คือปิดกันเต็มแท่งเลย แต่ถ้าเกิดใครที่ยังไม่มี รอดูการพักตัวของ เจ มาร์ท ก็ได้ ถ้า เจ มาร์ท มีการพักตัวอยู่โซนประมาณ สิบเก้า บาท บวกลบ อ่ะ ผมให้ไม่เกิน สาม ช่องนะ บวกลบแถวๆเนี้ย ก็จะเป็นโซนในการเก็บเพื่อที่จะไปต่อนะครับ แนวต้านจะอยู่ที่ ยี่สิบ ยี่สิบสอง แล้วก็ ยี่สิบสี่ ตามลำดับ มีโอกาสกลับตัวได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าสวยมากๆแล้ว แต่ที่สวยกว่า เจ มาร์ท คือ ลูกเขาครับ เจ เอ็ม ที โดยปกติก็จะไปตาม ไปตามกันนั่นแหละ แต่ว่า เจ เอ็ม ที เนี่ยมันยังไม่เบรก เห็นไหม มันเป็นลักษณะของการเจาะต้าน ซึ่งแม่เบรกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นถ้ามองนะ ถ้ามองนะ ระหว่าง เจ มาร์ท กับ เจ เอ็ม ที เนี่ย ผมจะลุ้น เจ เอ็ม ที มากกว่า คือไม่ได้ลุ้นอะไรมาก ลุ้นขอเขียวเดียว ปัง จบเลย ขายทิ้งเลย โอเคไหม เอา เอา เอาแค่นี้แหละ ไม่ต้องเอาอะไรมาก แล้วก็อย่าง stop loss นะครับ stop loss ตรงนี้ ถ้ามันยังไม่ปังขึ้นไปนะ stop loss จะอยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดเจ็ดห้า นะครับ ถัดด้วยตัวลานา ลานานี่ก็ก้ำก้ำกึ่งกึ่ง สวย นิดหน่อย ยังไม่มีการกลับตัวนะฮะ แต่ว่าอยากจะฝากเฝ้าไว้หน่อยก็แล้วกันนะครับ ฝากเฝ้ายังไง เนื่องจากมันมีแรงในการซื้อมาตลอดเลย มันทิ้งไส้ล่างตลอด เห็นไหมฮะ ขนาดมีการหลุดแล้วก็ยังยังมีการดึงกลับนะครับ แนวต้านอยู่ที่ สิบห้าจุดสี่ ซึ่งผมจะไม่มองแค่นี้นะฮะ เพราะว่า pattern มันแปลกๆ คิดว่ามีโอกาสเบรก แล้วก็ให้มองแนวต้านที่ประมาณ สิบหก บาท โดยทั้งหมดทั้งมวลนะครับ วาง stop loss ไว้ที่ สิบสี่จุดห้าศูนย์ ตามนี้เลย ไม่ต้องไปวางข้างล่างนะ มันลึกเกินไปนะครับ แล้วก็ตัวโมโน อันนี้ฝากเฝ้านะฮะ โมโนเนี่ยมีลักษณะของการพักตัวที่น่าสนใจ เกิดการเคลียร์บนเรียบร้อยนะครับ เพราะฉะนั้นวาง stop loss ที่ เก้าสิบเอ็ด สตางค์ได้เลย ไม่ต้องวางลึก อย่างนี้ลึกเกินไปนะ แปดสิบสาม ตังค์ เพราะว่าถ้าวาง แปดสิบสาม ตังค์เนี่ย stop loss มันจะประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ แถวๆนี้นะครับ ให้วาง stop loss ใกล้ๆ เก้าสิบเอ็ด แล้วก็ลุ้นการขึ้นไปแตะที่ หนึ่ง บาท แล้วก็ตัวสุดท้ายฝากเฝ้านะ พี ที จี นะครับ ตัวนี้มีโอกาสกลับตัวสูงมาก และหลายคน ทักมาหลังไมค์ เสียทรงยังครับ เสียทรงยังครับ มันจะเสียทรงได้ไงฮะ มัน มัน มันไม่ได้หลุดไม่ได้อะไรเลย อ๋อ เป็นแท่งแดงครับ ผมก็เลยมองว่ามันเป็นการเสียทรง อ้าว ไอ้นี่ก็แดง ไอ้นี่ก็แดง ไอ้นั่นก็แดง ไอ้นู่นก็แดง มันก็ยังขึ้นต่อมาได้ นึกออกไหม เออ เพราะฉะนั้นตำแหน่งเนี้ย ไม่ได้แย่ ไม่ได้อะไรเลยนะครับ มีโอกาสไปต่อซะด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นฝากเฝ้านะครับ stop loss วางตรงนี้ก็ได้ แต่ผมคิดว่ามันมีโอกาสสวิงหลุด เพราะฉะนั้นถอยลงมานิดนึงนะครับ วางไว้ที่ แปดจุดห้าห้า ถ้าหลุดถอย หรือ หรือ ถ้าพักตัวออกข้างนานเกินไป เกิน ห้า วัน นับตั้งแต่แท่งนี้นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ถ้าเกิน ห้า วัน ก็ถอยก่อนก็ได้ ไม่จำเป็นที่จะต้องหลุดโล แต่ถ้าไม่เกิน ห้า วันแล้วปั้ง นั่นแหละฮะ take profit ทำกำไรกันได้เลย โอเคไหมครับ นี่คือรูปแบบใหม่ของรายการติวเข้มก่อนเทรด เราจะติวทั้งตัวที่สวย ติวทั้งตัวที่น่าจับตามอง และก็ติวทั้งตัวที่ เฮ้ย ไม่ไหวเลยนะ ต้องระมัดระวังแล้ว ต้องเตรียมถอยแล้ว หรือไม่ก็โหเตรียมวิ่งได้เลย วิ่งนี่คือวิ่งหนีไม่ใช่วิ่งใส่ เอาแบบนี้นะครับ เพราะว่าจากที่เพื่อนๆคอมเมนต์มาเพื่อนๆก็บอกว่า เอ้ย โอเค ชอบ แบบนี้ก็จัดไป จัดให้ตามคำขอนะครับ ก็ก่อนจะไปตอบคำถามกันนะฮะ ผมก็ขอประชาสัมพันธ์สำหรับคอร์สติวเข้ม วี ไอ พี ในข้อนี้มีอะไรบ้างนะครับ ติวเข้ม วี ไอ พี เนี่ย เราจะสอนการดูหน้าเทรด คือหลักๆเลยอ่ะ ใครที่อยากจะได้การดูหน้าเทรดสดว่า เฮ้ย เขาเทรดกันยังไงวะ เออ เขาหาหุ้นกันยังไงวะ เอ แล้วคำว่า day trade ในที่เนี้ย จริงๆอะมันเอาไปปรับใช้ได้เยอะมากนะครับ day trade ที่ผมสอน ผมจะสอนให้เพื่อนดูตั้งแต่ระดับ หนึ่ง วันนะครับ ห้า วัน สาม สัปดาห์ แต่ไม่เกินนี้ คือเล่นอยู่ในกรอบที่มันมันสั้นแล้วก็ทำกำไรกันสั้นๆ ง่ายๆ ได้กำไรก็เพ่น โอเคไหมครับ เราจะสอนเพื่อนๆให้ดูหน้าเทรดและสามารถไปปรับใช้กับวิธีการเทรดของตัวเอง เราจะสอนในการดู price pattern แล้วก็ price action นะครับ และที่สำคัญคือ request ได้ อยากจะเรียนรู้อะไร request กันเข้ามาในกลุ่ม เราจัดให้ เราแถมให้ โอเคนะครับ ใครที่สนใจ อยากจะเรียนรู้หน้าเทรดไปกับพวกเรานะ สอบถามมาได้ครับ พิมพ์ วี ไอ พี สอง นะ มาที่ at money hero ตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมไปต่อที่คำถามเลยนะครับ ชอบ <laughs> โอเค ขอในน้องจีมาในผมตอบไปแล้วเนาะ ขอสอบถามค่ะ เอ เอส จะขึ้นต่อหรือจบรอบแล้ว อ๋อ เพราะมันงอลงไปใช่ไหมอ่ะ วันก่อนขึ้นมา แปดจุดสาม แล้วลงมาที่ เจ็ดจุดแปด ทุน เจ็ด บาท โอเค ดูดีๆนะครับ อย่างตัว เอ เอส เนี่ย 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 เวลาที่ ที่เราเจอแท่งเขียวอ่ะ เราจะฮึกเหิมใช่ไหม แต่เวลาเราเจอแท่งแดงอ่ะ เราจะ จะหมดอะไรตายอยาก ถ้าเกิดตรงเนี้ย ลักษณะเนี้ย แปลว่ามันจบรอบ ไอ้นี่ก็ต้องจบรอบครับ โอเคไหมฮะ การขึ้นมาพักตัว ขึ้นมาพักตัวนะครับ เอา เอาจริงๆ เอ เอส เนี่ย มันเป็นหุ้นที่พักตัวทรง A อยู่แล้ว เนี่ย มันจะเป็น A shape นะครับ ขึ้นพัก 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 เพราะฉะนั้นการทิ้งตัวลงมาในลักษณะนี้ ตอบได้เลยว่าไม่เสียทรงนะครับ มีโอกาสที่จะเกิด V shape ได้อีก แต่ถ้ากังวลนะครับ ทุนเราอยู่ที่ เจ็ด บาท กลัวว่ามันจะลงลึกก็แบ่งขายไปก่อนก็ได้นะครับ หรือวาง stop loss ไว้ที่ตัวนี้ก็ได้ครับ เจ็ดจุดสามห้า อาจจะกำไรลดลงมาหน่อยหนึ่ง แต่ก็คุณจะสามารถ run ไปทั้งทั้งก้อนได้เลย โดยที่ไม่จำเป็นต้อง take กำไรออกมาก่อนนะครับ ตัวที่ไม่โอเคด้วยดีมากๆ เพิ่มมุมมองโอเคครับ โอเคกันทีเขาบอกว่าขอบคุณค่ะที่เอาบ้านปูมาแชร์ต้องรีบออกด่วนค่ะอะดูนะ ที่ที่ผมพูดไปเมื่อวันก่อนนะครับ เกี่ยวกับตัวบ้านปูเนาะเนี่ยฮะ เห็นไหมที่บอกว่ามันจะต้องเผ่นแล้ว เพราะว่าเวลาบ้านปูมันร่วงอ่ะ มันร่วงแบบช็อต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 ลงมา ถามว่าถ้าเกิดใครที่ดูรายการออกทันไหมทันนะครับ เพราะว่ามันเปิดโดดด้วยนะ จาก เจ็ด บาททั่วเนี่ยมันเปิด เจ็ดจุดศูนย์ห้า ก่อนที่จะทิ้งตัวลงมาที่ หกจุดเจ็ดห้า เพราะฉะนั้นยังไงก็ออกทันแล้วก็มี volume จำนวนมหาศาลครับ เออ ก็เลยแบบ เออ มันก็โอเคอยู่เนาะ การเอา pattern ที่มันไม่สวยมาเล่าก็มันจะสามารถ save นะ save save เงิน คือขาดทุนไม่ว่านะครับ แต่ว่าการรักษาเงินสดไม่ส่วนหนึ่งก็เป็นสิ่งที่ดีนะสำหรับการลงทุนในระยะสั้น โอเค หมดแล้ว หมดแล้ว ไม่มีคำถามเลยสำหรับวันนี้เพราะว่าเราบอกว่าเราจะหยุดใช่ไหมเออนะ ขออภัยนะ อืมพอดีมันว่างก็เลยมาทำให้ดูนะครับสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรก็ก่อนจากกันไปนะฮะ ช่อง Money Hero เนี่ย เรายังมีคอนเทนต์พิเศษ คอนเทนต์ลับนะครับ ที่ผมทำผมจะทำทั้งหมด สอง รายการที่เป็นคอนเทนต์ลับ นั่นก็คือหุ้นดีราคาถูก เราจะเอาหุ้นมาชำแหละให้ให้ดูเลยว่า ที่มันถูกราคามันลงตอนนี้มันยังไงมันดีหรือมันไม่ดี เออดีก็บอกว่าดี เราพูดกันตามตรงอยู่ถ้าไม่ดีก็คือไม่ดีไม่น่ายุ่ง แต่ตัวไหนดีแนวรับอยู่ตรงไหนบ้าง เนี่ยเราจะทำให้ดูเป็นช็อตๆเลยนะครับ แล้วก็อีกรายการหนึ่งคือรายการสอนหุ้น จะสอน pattern รูปแบบในการกลับตัวกลับตัวขึ้นกลับตัวลงรูปแบบไหนที่น่าสนใจพร้อมกับโชว์เคสจริงทั้งหมดเลยนะครับใครที่สนใจอยากจะรับข้อมูลตรงนี้นะครับ สามารถกดสมัครนะกดสมัครตรงนี้นะครับ หรือถ้าหาปุ่มสมัครไม่เจอก็ add เข้ามาถามได้ครับที่ ไลน์ แอท Money Hero นอกจากนี้นะครับยังมีคอนเทนต์จากอาจารย์ออฟนะที่จะอัปเดตการบ้านหุ้นให้ทุกสัปดาห์ ทุกๆวันอาทิตย์เราจะเจอกันฮะเอเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเป็นยังไงสัปดาห์นี้เป็นยังไงในสัปดาห์หน้าเป็นยังไง อัปเดตตลอดทุกสัปดาห์นะครับ ใครที่สนใจสามารถกดสมัครเป็นสมาชิกกับพวกเราได้สำหรับวันนี้นะฮะคงต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอใหม่ครั้งหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ บ๊ายบาย